เจออีกแล้ว นี่ถ้าเราดูเนี่ย อันนี้นูนเหมือนกัน แต่มันจะไม่แข็งนะ เนี่ยมันจะแข็ง เนี่ยอันนี้แข็งปักตรงนี้ อันนี้ไม่เป็นไร นี่ตรงนี้แข็งเห็นไหมนี่ ถ้ามันแข็งไง มันก็คือเป็นการที่บอกว่า ตัว มันต้องไปเป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง นะ ตัวเส้นเลือดหรืออะไรเนี่ย มันโดนกระทบ มันก็เลยทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยเอ็นรอบๆรอบๆไอ้ตัว ตัวเส้นเลือดเนี่ย มันเกร็งมาก เจ็บไหม
ตัวนี้ไม่เจ็บแล้ว
นี่ไม่ไม่เจ็บแล้วแรกๆเจ็บใช่ไหม พอเรากดมันนิ่มเนี่ย มันก็จะคลายตัวลงหน่อยนึง เนี่ย กดได้นะ แต่อย่ากดแรงนะ กดตรงตรงที่มัน โดนโดน ตัวเอ็นกล้ามเนื้อเฉยๆเนี่ยเนี่ยมันจะแข็งนะเรียกแข็งลมลม เหมือนลมไม่วิ่งอ่ะ มันจะแข็งแข็ง นะ แต่ตัวเนี้ย อันนี้มันเป็นเป็นกล้ามเนื้อใต้นี้ ล็อกไว้เหมือนกัน อันนี้กดกล้ามเนื้อจะเป็นอย่างนี้ มันจะงอไม่ได้เดี๋ยวเพราะมันชนตรงนี้ เนี่ยมันเป็นก้อนเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นก้อนเลย กดไปเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องแรงมาก อือหือ ใช้นี่ก็ได้ อืม อุ้งมือกดก็ได้ กดจนกว่ามันจะนิ่มไหม เป็นกี่เดือนแล้วเนี่ย เป็นมาเดือนหนึ่ง ดูดน้ำออกด้วย อืม มันงอไม่ได้เลยเหรอ
ตอนแรกก็ออกไม่ได้
อ๋อ
น้ำจุกอยู่เนี่ย
อืม เดินก็ไปขา หนาๆดิ เอ้ย เหมือน ตึงๆใช่ไหม นิ่มแล้ว ตรงเนี้ยสาวไม่ได้